สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกท่านนะ เมื่อวานนี้ก็ โอ้ย ผมก็ถึงกับอึ้งเลย นี่นะ ช่องตั้มนี่นะ ผมก็ดู ช่องนาทีผมก็ดู บูมน้อยก็ดู ช่องนั้นช่องนี้ผมดู ทุกฝ่ายผมดูหมดเลย ช่องช่างตั้มนี่ทำอะไร ทำธุรกิจส่วนตัว <laughs> อัดฟาง โอ้ แกก็ โอ้ หัวเราะอร่อยมาก <laughs> แล้วก็ว่าจะไรนะครับ แกดู เขาดูนะ เขาเก็บข้อมูลนะครับนะ อย่าคิดว่าเขาไม่เก็บข้อมูลนะจ๊ะ อีหยวกเขาก็ดูนะ บักหัวลูกนิมิตเขาก็ดูนะ แล้วมึงมาบรรยายเรื่องข้อกฎหมาย โอ้ บักส้นตีนนะ มึงมาบรรยายอะไร ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยบ่ ถางป่าปลูกกล้วยคือการปลูกป่า <laughs> กูถามไปแล้วเมื่อวานนี้น่ะ ตัดป่า ตัดไม้ทำลายป่า บุกรุกป่าแล้วมาปลูกกล้วย คือการปลูกป่า โอ้ ตายแล้ว <laughs> โพดพองบ่พะเฮ็ดน่ะ ฮะ ปลูกไปนำ รกไปนำบ่ <laughs> กูถามแล้วเมื่อวานนี่ กูถามไปแล้วนะ บักควายมึงนะ ตอนนี้กำลังจะหาเงินค่าตั๋วเครื่องบินครับ <laughs> กำลังจะหาตั๋วค่าเครื่องบินจะไปกรุงเทพฯ อีก หาเรื่องแล้วครับ จะเอาเงินหลังบ้านกับ FC จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ นะ จะเอาอีหยวกไปด้วยครับทีนี้ อีนี่นะครับกำลังจะเป็นอะไรครับ กำลังจะเป็นตัวหลอกล่อเอาเงินไงครับ อีเวรนี้นะ <laughs> มันเอาอีนี่เป็นเครื่องมือไงครับ ตอนนี้ ในการทำมาหาแดก มันวางแผนแล้ว เห็นไหมครับ แผนการของมันไม่ธรรมดาเลยนะนี่ มันวางแผนเพื่อหาแดกหากินกับ FC ทำเป็นจนเป็นปกติธุระนะครับเนาะ ใช่ไหม แล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงเลย พี่ไทยแลนด์ สวัสดีครับนะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงเลยนะ มึงก็ไม่ได้เป็นผู้เสียหาย ถ้าเขาเสียหายเขาก็ร้องเอง ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ คนไหนเสียหายก็ร้องสิ ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องใช้สิทธิ์ของตัวเอง ใช่ไหมล่ะ แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร มึงเป็นผู้เสียหายหรือเปล่า ไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะครับ ตอนนี้กำลังจะหาเงินไงครับ <laughs> หาเงินจาก FC หาเงินสนับสนุน ทำเหมือนเดิมครับ <coughs> กำลังจะทำเหมือนเดิมครับพี่น้อง FC นะ กำลังหาเงินครับตอนนี้ <laughs> กำลังหาเงินนะ ได้ยินช่างตั้มถามเราขำกาก <laughs> แม่นบ่ป้าจิ๊บ <coughs> เจ้าก็ได้ยินข่อยถาม ข่อยถามไม่ได้ครับพี่น้อง FC นะ ก็บ่ได้ย้านได้ <coughs> ผมไม่ได้กลัวเด้ เราพูดในสิ่งที่มันถูกเนาะ การบุกรุกป่า แล้วมาปลูกกล้วยนี่คือการปลูกป่า <laughs> โอ้ มันน่าขำเนาะ กล้วยนั่นเป็นพืชอะไรครับ เป็นพืชล้มลุกหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ มันทนไหมล่ะ มันเหมือนป่าไหมล่ะ <laughs> มันใช่ไหมล่ะ อ๋อ ซั่นเขาก็ตัดไม้ติ จะมาปลูกกล้วยเฮ็ดป่าซะติ <laughs> เฮ็ดป่ากล้วยติ โอ้ย ตายแล้ว ปลูกก็ดีครับ ปลูกก็ดีครับ <laughs> ถ้ามันมีใบสีเขียวนี่ก็ดีครับ แต่จะไปบุกรุกป่านะครับ <laughs> นะครับเนาะ การปลูกกล้วย การบุกรุกนี่ บุกรุกป่าคือการปลูกกล้วย <laughs> คือการปลูกป่า <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ กูถึงกับปวดกบาลเลยนะครับนะ สิ่งที่มึงพูดไปนี่นะ เขาก็หัวเราะเลย <laughs> ตอนนี้นะครับ เมื่อวานนี้กูก็ขำเลยนะครับ เมื่อวานนี้ เนี่ย อะไรครับนะ สั่งสอง สั่งสอง ไม่ต้องให้การ ไม่ต้องให้การนะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงมึง <laughs> ได้ยินแต่เสียงมึง <laughs> ได้ยิน เอ้า ทำไมที่อื่นเขาถึงให้การนะ เป็นอะไรถึงไม่ให้การ มึงกลัวอะไร ฮะ นะ กลัวอะไรครับ <coughs> กลัวอะไรครับ กลัวหลุดไงครับ <laughs> ยังไงก็ไม่รอด รอดยากครับพี่น้อง FC นะ รอดยากนะ การที่คุณให้คนเช่านะ มันก็ผิดนะ คุณไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไม่ให้ใครเช่า คุณจะให้เช่า คุณไม่สามารถให้เช่าได้ นอกจากเป็นลูกหรือคนในครอบครัวเท่านั้นนะครับเนาะ เอกชนต่อเอกชนน่ะมันให้เช่ากันไม่ได้นะครับเนาะ รัฐนี่ให้เอกชนเช่านี่ได้ เขาอธิบายชัดเจนแล้วนะเมื่อวานนี้เนาะ ว่าตลกจะดึงเขาหนี <laughs> ตลกไงครับ จะดึงเขาหนีไงครับ โอ้ย กูงงเลย ถ้างั้นผมไม่ตรวจ ผมไม่ตรวจ ผมไม่ตรวจ โอ้ย นะครับ เจ้าหน้าที่ถึงกับไม่พอใจเลยนะ เมื่อวานนี้นะ ผมดูสีหน้าไม่พอใจเลยนะ ที่ทำนิสัยแบบนี้นะ ที่ทำสันดานแบบนี้ เขาไม่พอใจนั่นน่ะ ที่ทำพฤติกรรมแบบนี้นะ ถ้าคุณไม่ผิดแล้วคุณจะไปกลัวอะไร ใช่ไหมล่ะ มึงจะไปกลัวอะไร ใช่ไหมนะ ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าไม่ผิดนะ <coughs> ไม่ต้องกลัวหรอกถ้าไม่ผิด ก็ให้เขาตรวจไปใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นยังไงครับ ถึงไม่ให้ตรวจ ใช่ไหมล่ะ อะไรนี่ มาอัดฟางให้หน่อยจัก ให้แหน่จัก 500 ก้อน มาอัดฟาง โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ข้อยขึ้นอยู่พุ้นน่ะ พุ้น ข้อยขึ้นอยู่นั่น พุ้น อยู่แจพุ้นก็มีอีกมื้อนี้ โอ้ย หลายหม่องอะนะ เป็นหมื่นก้อนพุ้น <laughs> แต่ว่ามันน้อยติ <coughs> นะ ชอบมากเลย เมื่อวานถามอะไรตอบให้หมดได้หมด ใช่ เพราะอะไรครับ เขามีความรู้ไง แล้วเขาก็จะให้ความรู้กับประชาชนจริงๆ ไม่ใช่นักกฎหมายบางตัวนะครับ ให้ข้อกฎหมายแบบผิดๆ ถูกๆ โอ้ย ยังแสแลนออกมาให้ข้อกฎหมาย กูงงเลยกับมึง เนี่ยมึงอายไหมล่ะ ไม่อายนะครับ การที่เขาไม่ให้ข้อกฎหมายเนี่ย มันรายละเอียดเยอะนะ รายละเอียดเยอะนะ เขารู้เนี่ย ให้เช่าก็ผิดนะนี่ ถ้าจะเอาจริงๆ ผิดนะ นี่ บักศอกนี่ก็ผิดนะ บักศอกนี่ผิดนะนี่ ไม่รอดครับพี่น้อง ให้เช่าไง นะ คุณมีสิทธิ์อะไรไปให้เขาเช่า เขาให้ทำกินนะ เขาให้มึงทำกินแล้วมึงเสือกไม่ให้คนอื่นเช่า มึงก็โดนนะครับทีนี้นะ แม้แต่คนเช่าก็โดน คลิปวิดีโอมีนะครับ เดี๋ยวยึดที่คืนหลวงอีก ทีนี้ปักป้ายอีก <laughs> ปักป้ายอีกครับทีนี้ <laughs> นั่นไงครับพี่น้องเอฟซี ปักป้ายอีกบัดนี้ นั่นไงครับ นั่นไงนะ ของแท้กับของปลอมน้อย ของแท้แหละครับนะ แม่นของปลอมเด้อนะ <laughs> ของแท้ได้ครับ แม่นของปลอมนะ <coughs> เห็นบ่ครับ อันนี้เห็นบ่ ยึดแปลงนี่ก็เชื่อข้อยโลดนี่ ถูกยึดแน่นอน เขาบ่ได้ให้เช่าเด้ คุณทำผิดเงื่อนไขเขา เขาก็ยึดแล้วครับ คุณแม่เขาเช่าได้จั่งใด ป่าสงวนเนาะ ขนาดเอาบริวารเข้าไปทำประโยชน์ก็ไม่ได้ แต่จ้างก็ผิดนะ ถ้าเขาจริงๆ นะผิดนะ คุณต้องให้คนในครอบครัวหรือลูกเต้าเท่านั้น คนในสายเลือดเท่านั้นนะครับเนาะ จ้างคนมาช่วยก็ผิด ใช่ เห็นไหม ถ้าไม่มีบัตร เดี๋ยวต้องขออนุญาตเขาอีก ต้องมีบัตรไอ้ ต้องขออนุญาตเขาอีกนะ ไม่ธรรมดานะ เจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยน่าดูค่ะ สงสารเลย ใช่ครับ เขาเหนื่อยเนาะ นะครับเนาะ แต่เขาไม่ได้ทำพฤติกรรมแบบอะไรครับ แบบไม่น่ารัก ถึงเขาจะเหนื่อย แต่เขาก็คนพูดจาดีเนาะ เขาไม่แสดงอาการ เขาไม่ก้าวร้าวไงครับพี่น้องเอฟซีนะ ถือว่าน่ารักโอเคนะ แต่ละคนเนาะ นะครับเนาะ มันเหนื่อยนะ เหนื่อยนะครับ